สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันกับช่อง เกษตรศิลปินนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ชุด โมก้าพอทคอฟฟี่นะครับผมคือ อุปกรณ์ ทำกาแฟสดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำและรีวิวไปด้วยนะครับผม อุปกรณ์หลักๆก็มี ตัวนี้ครับ หม้อต้มไฟฟ้านะครับผม นี่สำหรับทำในบ้านนะครับได้ มันจะมีอยู่ น่าจะ2แบบด้วยกันนะครับผม น่าจะใช้ไฟฟ้าก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใช้แบบ แก๊สกระป๋องนะครับ ตัวนั้นผม กำลังสั่งมาอยู่นะครับผม ก็ โมก้าพอทคอฟฟี่นี้ก็จะเป็นการ ชงกาแฟสดนะครับ ตัวต่อมาก็คือที่ขาดมันได้ก็คือนี่ครับ ตัวโมก้าพอทนะครับผมเนี่ยหม้อต้ม จะ หมุนออกได้นะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีอยู่3ชิ้นครับ ตัวนี้เติมน้ำนะครับ เติมน้ำร้อนครับ ให้อยู่ใต้วาล์วนะครับ safety valve ตรงนี้ครับ ตัวนี้ใส่กาแฟนะครับ ใส่กาแฟ เขาน่าจะเรียก บัตเก็ตอะไรสักอย่างนะครับผม มือใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บกาแฟนะครับ เวลาต้มแล้วกาแฟก็จะมาอยู่ ในหม้อนี้นะครับ ก็เป็นชุดนี้ครับผม ตัวนี้ก็คือเครื่องบดกาแฟนะครับ เครื่องบดกาแฟก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ผมเลือกตัวนี้มาก่อนครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ น่าจะ100 กว่าบาทครับ ตัวนี้ก็จะได้แก้วแถมมาด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ให้ใส่กากกาแฟนะครับ กากกาแฟสด ตัวต่อมาก็คือนี่ครับ ที่ปั่นฟองนมนะครับ แบบใช้ถ่านนะครับ ถ่าน 3A 2 ก้อนครับเนี่ย นี่ครับ กด แล้วก็นี่กาแฟผมสั่งมาแล้วครับ กาแฟ เมล็ดกาแฟคั่วสด แบบคั่วกลางเข้มนะครับผม คั่วกลางเข้มนี่จะน่าจะพอดีนะครับ เท่าที่ดูมาครับ สูตรนี้ครับ สูตรคั่วกลางเข้มครับผม อันนี้ 250 กรัมครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับแก้วตวงนะครับผมแก้วตวง นี่ระดับบอกเป็น ออนนะครับแล้วก็มิลลิลิตรนะครับผมแก้วตวง แล้วก็นี่อันนี้แก้วตวงเล็กไว้สำหรับตวง นมข้นหวานนะครับนมข้นหวาน แก้วตวงเป็น 1.5 ออนนะครับผม หรือ 45 มิลลิลิตรครับตัวนี้ไว้ตวงนมครับ ส่วนตัวนี้ขวดนี้ผมจะเอามาใส่นมนะครับผมนี่ครับ นมผสม พอดีสูตรยังไม่ครบนะครับก็อย่าเอานมใส่เก็บไว้ในนี้เลยครับเป็นหัว ครับผมใช้งานง่ายๆครับ เวลาใช้ก็ บีบลงไปเลยนะครับผม ก็อุปกรณ์หลักๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากอีกอย่างหนึ่งก็คือหลอดก็สั่งมาแล้วนะครับผมหลอดกาแฟ แก้วผมจะทำสูตรเป็นสูตร16 ออนนะครับ16 ออนแก้ว16 ออนครับ ทำน่าจะ ทดลองก่อนนะครับทดลองชิมเองก่อนนะครับแล้วก็ให้ เพื่อนฝูงได้ทดลองแล้วก็ อนาคตคง น่าจะ ออกไป เป็นพ่อค้ากาแฟนะครับผม น่าจะออกไปทำเกษตรแบบเต็มตัวแล้วก็ เสริมก็ เปิดท้ายกาแฟขายนะครับผม ขายผักสดขายกาแฟอะไรไปด้วยนะครับผมนี่ความคิดนะครับผม คงอีกในไม่ช้านี้แล้วครับ เพราะว่า สถานการณ์ การทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนตอนนี้ก็ดูรู้สึกว่าไม่เสถียรภาพนะครับผม ไม่เสถียรภาพ ทางกายภาพนะครับผมความคิด ล้มเหลวนะครับ ในการทำงาน กับบริษัทนะครับผม น่าจะถึงทางตันแล้วครับทางออกก็คือ ตีฝ่าวงล้อมออกไปนะครับผม ไปทำ เกษตร พอเพียงแบบเต็มตัวนะครับ ด้วยหนึ่งสมองสองมือของเกษตรศิลปินนี้นะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับ จะมาทดสอบเครื่องบดก่อนนะครับผมเครื่องบดกาแฟครับ กลิ่นหอมมากครับ กาแฟ นี่ก็เปิดนี่เลยนะครับผม พอดีผมยังไม่มีเครื่องชั่งนะครับผมก็ใช้ ประมาณการนะครับช้อน เม็ดกาแฟคั่ว นี่ครับ หอมมากครับคั่วกลางเข้มครับจะออกดำๆนิดหน่อย ลองใส่ไปสัก3ช้อนนะครับผม3ช้อนครับทดสอบก่อนนะครับผม ครั้งแรกครับ ยังไม่เคยทำเลยครับผม มารีวิวไปพร้อมกันเลยครับกับท่านผู้ชมครับ โอ้ หมุนง่ายครับผมหมุนง่าย ใช้งานง่ายครับ กาแฟก็ค่อยลงมาในแก้วนี้นะครับผม ใช้งานง่ายๆเองครับ กาแฟใส่ไป3ช้อนนะครับ3ช้อน ยังไม่รู้ว่าปริมาณได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะเอามาใส่ในบาสเกตครับ ให้เต็มบาสเกตพอดีครับ เหลืออีกเยอะครับ